กราบสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตาม yasothara Siriphaprapagon ทุกๆท่านนะคะ มาวันนี้ก็คือมาช่วงบ่ายแล้วเนาะค่ะ อาจารย์ก็ <coughs> เพิ่งจะเลิกงานจากการ บรรยายนะคะ แล้วก็ ตรวจงานวิจัยนิดนึงนะคะ ตรวจงานวิจัยนิดนึงนะคะว่า ในลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะคะจะเป็นอย่างไรอะไรแบบไหน แล้วก็ทีเนี้ยพอดีได้อ่าน งานของรายงานของนักศึกษานะคะ ก็ นักศึกษาเนี่ยได้ทำหัวข้อเกี่ยวกับ วัฒนธรรมประเพณีที่กำลังเลือนหายนะคะของชุมชน ชุมชนหนึ่งก็คือ ชุมชน อำเภอลำดวนนะคะในเขตตำบลตะเปียงเตีย อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ ซึ่ง location ในการ studying เนี่ย นะเขาจะเป็น เขาศึกษาในเรื่องของ ประเพณีประจำปีนะคะเขาศึกษาในเรื่องของประเพณีประจำปี ของปราสาทตะเปียงเตีย ซึ่ง keyword นะคะของเรามีก็คือว่า วัฒนธรรมที่กำลังเลือนหาย หรือ สิ่งที่กำลังจะเลือนหายไป ดังนั้นความหมายของคำว่า สิ่งที่กำลังจะเลือนหายนั้นนะคะ มันให้เหตุผลที่แตกต่างกัน ไม่ว่าแต่จะเป็นในเรื่องของสถานที่ ปราสาทนะคะประเพณีแต่ละปี นะคะแล้วก็สิ่งที่มันมีอยู่ เหตุผลสำคัญ อาจจะ หลากหลายมิติแล้วก็หลากหลายมุมมอง ที่เราจะมาคุยกันนั้นก็ว่าด้วยเรื่องของ เมื่อสิ่งนั้นมันเคยมีอยู่ และก็เคยดาดดื่นเคยเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุดในยุคก่อน นะคะ แต่พอมาในยุคปัจจุบัน สิ่งนั้นก็อาจจะกำลังเลือนหายลงหรืออาจจะไม่ได้ อาจจะไม่ได้ ให้ความสำคัญเท่าที่ควร อาจจะมีสาเหตุหลักๆมาจากว่าสิ่งที่ มันมีการสืบทอดมาแต่อดีตนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ล้าหลังเกินไป นะไม่ตอบโจทย์สังคมชุมชน ไม่ สามารถสร้างมูลค่าได้หรือชุมชนสังคมในยุคใหม่เนี่ยยังมองไม่เห็นคุณค่า ยังมองไม่เห็นโอกาส หรือยังมองไม่เห็นมุมมองต่างๆที่สามารถมาสร้าง นวัตกรรม เพื่อที่จะเลี้ยงปากท้องหรือเกิดมูลค่า ได้ แต่ประเพณีมีอยู่ นะฮะประเพณีเหล่านี้มีอยู่ สิ่งเหล่านี้ก็ยังมีอยู่ แล้วก็ยังคงดำรงอยู่ แต่ว่าอาจจะไม่ได้รับการสนับสนุนส่งเสริม ด้วยอาจจะมีเหตุผลว่าด้วยเรื่องของโบราณสถานแห่งนี้อาจจะเป็นโบราณสถานขนาดเล็ก แล้วก็อาจจะอยู่ในชุมชนขนาดเล็ก แล้วก็ มีการจดจารึกทางประวัติศาสตร์ที่ไม่ค่อยมีความสำคัญ หรือมีความสำคัญที่น้อยลง อย่างเช่นการสร้างนะคะ อายุ ของการสร้างนะคะ ศิลปะสถาปัตยกรรมที่เกิดอยู่ตรงนั้นที่มีอยู่ตรงนั้นเนี่ย อาจจะไม่ดึงดูดหรืออาจจะไม่ เอ่อ อาจจะไม่ อาจจะไม่สร้างความ สำคัญให้กับพื้นที่มากเท่าใดนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น หลักๆของ ของประเด็นปัญหาในปัจจุบันนะคะ ของเด็กเนี่ยนะคะที่ได้สร้าง รูปแบบของการศึกษาแบบคร่าวๆเนี่ยเห็นอย่างนี้ ทีเนี้ย นะฮะมันก็ทำให้เราได้เห็นถึงระบบโครงสร้าง จากการที่ ได้ไปศึกษาได้ไปค้นคว้าแล้วก็ได้ไปเซอร์เวย์ได้ไปลงพื้นที่ นะฮะ ก็ทำให้เราได้เห็นถึง โครงสร้าง ในรูปแบบของบ้านวัดโรงเรียน นะคะโบราณสถานโบราณวัตถุ แล้วก็องค์ประกอบอื่นๆไม่ว่าแต่จะมีประเพณีท้องถิ่นไหม มีตำนานพื้นถิ่นหรือไม่มีนิทานปรัมปรามีเรื่องเล่าอะไรบ้างในลักษณะอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้เองจึงเป็นตัวจุดชนวนให้ ให้เราได้ทำการศึกษาเพื่อที่จะหา เหตุผลว่า เหตุใดประเพณีเหล่านี้จึงมันจึงเป็นประเพณีที่กำลังเลือนหาย และประเพณีเหล่านี้มันจะอยู่ต่อไปอีกได้นานสักเพียงใดถ้ามันขาดการสนับสนุน หรือมันขาดมิติองค์ประกอบอื่นๆไม่ว่าแต่หนึ่งขาดการโปรโมท สองขาดนักวิชาการที่จะไปเขียนไปถอดความนะคะไปศึกษาเพื่อที่จะหาตำนานหาร่องรอยหาความสำคัญหาเอกลักษณ์อัตลักษณ์ความโดดเด่นตรงนั้นแล้วก็ฉีกออกมานะคะเพื่อให้คนเห็นถึงความสำคัญความเข้าใจแล้วก็ให้เห็นถึงมุมมองแล้วก็สามารถเป็น เอ่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมด้านโบราณสถานที่สามารถสร้างมูลค่าให้กับเขาได้ไม่ว่าแต่ตัวชุมชนเองหรือ ตัวผู้ที่จะเข้าไปเสพเองหรือผู้ที่จะเข้าไปท่องเที่ยวด้วยก็ได้ในลักษณะเหล่านี้ ดังนั้นมรดกทางวัฒนธรรมที่กำลังเลือนหาย กรณีศึกษาสืบสานตำนานปราสาทตะเปียงเตีย นะคะ ตั้งอยู่ในวัด ปราสาทเทพนิมิตร ตำบลตระเปียงเตียนะคะ อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์เนี่ย จึงถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ สำคัญ แล้วก็มีความ จำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ต่อยุคปัจจุบันที่จะพากัน ไป ศึกษาหาข้อประเด็น แล้วก็มาถกเถียง แล้วก็ หาจุดสรุป จุดต่างจุดร่วมกันว่าที่ตรงนี้นะคะสามารถเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่มั่นคงได้ด้วยวิธีใด มันสามารถพัฒนาด้านอื่นๆ หรือต่อยอด ไปได้อีกหรือไม่ เพื่อที่จุดสูงสุดก็คือ ชุมชนในท้องถิ่นจะได้เกิดการหวงแหน และ การท่องเที่ยวในแต่ละครั้งเนี่ยมันยังสร้างงานสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับชุมชนให้กับสังคมให้กับประเทศชาติ และยังเป็นการส่งเสริมทางวัฒนธรรมของชุมชนที่เขาสามารถจัดการตนเองได้ และเป็นการจัดการตนเองอย่างยั่งยืน นะคะ และ ในแต่ละปีเขาก็อาจจะได้รับงบประมาณในการที่จะมาบูรณาการในการที่เขาจะมาจัดนะคะกิจกรรมการส่งเสริม การพัฒนา การโปรโมท การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม กรณีพื้นที่ ประเพณี หรือการสืบสานตำนานพันปี หรือการสืบสานตำนานปราสาทตะเปียงเตี่ยลักษณะอย่างนี้เป็นต้น นะคะ ดังนั้นในหนังสือเล่มนี้นะคะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ อาจารย์ได้เขียนถึงมรดกภูมิปัญญาที่กำลังเลือนหายเนี่ย นะคะ กรณี ปราสาทตะเปียงเตียเนี่ยนะคะ กล่าวโดยก็จะมีคำนำนะคะ มีคำนำนะ แล้วก็มีความเป็นมาและความสำคัญนะคะของปัญหา นะคะ ประกอบด้วยวัตถุประสงค์นะคะ ประกอบด้วยวัตถุประสงค์ แล้วก็ขอบเขตการศึกษา แล้วก็หน่วยงานนะคะที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ หน่วยงานที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นั่นเองว่าหน่วยงานไหนบ้างนะคะ โรงเรียนในชุมชนเอาอะไรไปใช้ได้บ้าง นะคะ มหาวิทยาลัยชุมชนเอาอะไรไปใช้ได้บ้าง การศึกษานอกโรงเรียนเอาอะไรไปใช้ได้บ้าง วัดเอาอะไรไปใช้ได้บ้าง และองค์การบริหารส่วนตำบลเอาอะไรไปใช้ได้บ้าง อันนี้ระดับในกลุ่มพื้นที่นะนะคะ แล้วก็พัฒนาไปสู่การพัฒนาต่อยอดนะคะ ไปสู่ระดับ University นะคะ ไปสู่ระดับอำเภอ แล้วก็ไปสู่ระดับจังหวัด นะคะ เมื่อมันดังไปถึงระดับนั้นแล้วนะคะ ทุกกลุ่มนะคะ ก็จะมีมากมายหลากหลายเหลือเกิน ก็คือคนในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์เองก็จะเข้ามานะคะ ก็จะเข้ามาใช้ทรัพยากรธรรมชาติ เพื่ออะไรฮะ เพื่อการผลิตงานบ้าง การผลิตเงินบ้าง การผลิตมูลค่าบ้าง การผลิตนวัตกรรมบ้าง การส่งเสริมบ้าง การท่องเที่ยวบ้างนะคะ การอนุรักษ์บ้าง การพัฒนาบ้าง การเมืองการปกครองบ้างนะคะ หลากหลายเหลือเกินที่จะเข้ามาสิ่งที่จะเข้ามาเนี่ยนะคะ สร้างการรับรู้ร่วมกัน สร้างความเข้าใจร่วมกันและเห็นถึงความสำคัญของพื้นที่ทางวัฒนธรรมโบราณสถานปราสาทตะเปียงเตียนี้ว่าควรจะมีการอนุรักษ์ ควรจะมีการรักษา แล้วก็ควรที่จะมีการโปรโมทอย่างไร อันนี้ก็คือแนวทางนะคะ แนวทางของการสร้างหรือของการพัฒนาอื่นๆ ดังนั้นอาจารย์ก็เลยได้บอกถึงเรื่องของหน่วยงานที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ประโยชน์ที่ได้จากการศึกษาเหล่านี้ไม่ว่าแต่จะเป็นในเรื่องของสภาพบริบทของปราสาทตะเปียงเตียนะคะ ว่าสภาพบริบทเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ที่มาของชื่อของปราสาทนะคะ ไม่ว่าแต่จะเป็นตำนานท้องถิ่นนิทานเรื่องเล่า ความสำคัญ ความหมาย ความเข้าใจจากอดีตนะคะ สู่ปัจจุบันที่เป็นบทสะท้อนนะคะ จากเรื่องเล่าในอดีตมาสู่การตั้งชื่อนะคะ ของปราสาทที่การนำอะไรต่างๆมา ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ กลุ่มชนข้างนอกเนี่ย นอกวัฒนธรรมเนี่ย เขาไม่ได้รู้ด้วยนะคะ ดังนั้นการสร้างการสร้างอะไรก็ตามที่มันเป็นลายลักษณ์อักษร การสร้างอะไรก็ตามที่มันเป็นเนื้อหาทางวิชาการน่ะ เป็นสิ่งที่จำเป็นและเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ ต่อการสร้างงานเหล่านี้ขึ้นมานะคะ เพราะว่าเอกสารหลักฐานภาพวิดีโอเนี่ย เป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถเข้าไปหาเข้าไปอ่านเข้าไป ศึกษาได้ แต่มันอยู่ที่ว่าใครจะทำสิ่งเหล่านั้นขึ้นมาบนแอปพลิเคชัน บน YouTube นะคะ บนเพจ บนเฟซอะไรต่างๆนะคะ ที่มีการ มีการพากินพาเที่ยว พาศึกษาตำนานปราสาทท้องถิ่นอะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปนะคะ แล้วก็การศึกษานี้ว่าด้วยเรื่องของงานประจำปีนะคะ การสืบสานตำนานปราสาทตะเปียงเตีย เรื่องตำนานเรื่องเล่านะคะ แล้วก็มีคำกล่าวขานว่าสถานที่แห่งนี้ยังมีกิจกรรมพิธีกรรมทางศาสนา และผู้ประกอบพิธีกรรมนะคะ ในเรื่องของการเลิกเหล้านะคะ ในอดีตเนี่ยอาจารย์เคยได้ยินมาตั้งแต่เด็กน้อยแล้วว่า ปราสาทตะเปียงเตียเนี่ยนะคะ เคยเปิดการเลิกเหล้า คนไหนก็ตามที่ติดเหล้างอมแงมติดเหล้ามากๆเนี่ย ก็จะมาในที่ตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีการพาสวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็ตั้งสัตยาธิษฐานมโนปณิธาน นะคะ แล้วก็สาบานว่าจะไม่กินเหล้าอีกต่อไป เมื่อ มีความ เด็ดขาดแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการ ดื่มยาที่เป็นยาสมุนไพรเพื่อที่จะล้างพิษข้างในร่างกายเนี่ยออกมานะคะข้างในนี้ออกมาบางคนก็จนอ้วกแตกอ้วกแตนบางคนก็จนอาจงอาเจียนนะคะเป็นการล้างนะคะเป็นการล้างตัวสารพิษข้างในออกมานะคะนั่นเอง นะคะแล้วก็พักผ่อนในระยะหนึ่งนะคะแล้วก็ทุกคนก็ไปเลิกเหล้าที่นั่นก็กลายเป็นคนที่ไม่ไปกินเหล้าอีกเลยไม่ไปข้องแวะอะไรอีกเลยในลักษณะเหล่าเหล่านี้เป็นต้นนะคะตลอดจะถึงปราสาทตะเปียงเตียเนี่ยยังมีปรากฏการณ์ในด้านของพิธีกรรมบวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่มีความเชื่อว่าประจำอยู่ในองค์ปราสาทตะเปียงเตียแห่งนี้ด้วยนะคะใครบ้างที่จะเข้าไปศึกษาว่ามันมีพิธีกรรมอะไรในรอบปีในรอบเดือนในรอบวัน เดือนสามมีมีพิธีกรรมอะไรไหมเดือนหกมีพิธีกรรมอะไรไหมแล้วก็งานประจำปีมีพิธีกรรมอะไรไหมมีประเพณีอะไรว่าด้วยว่าด้วยว่าด้วยเรื่องอะไรมีความเป็นมาอย่างไรนะคะรวบรวมเรียบเรียงหรือยังนะคะ ตลอดจนถึงในหนังสือเล่มนี้ก็ยังกล่าวถึงแนวทางการอนุรักษ์นะคะสืบสานตำนานปราสาทนั่นเอง ไม่ว่าแต่จะเป็นในเรื่องของตารางปฏิปฏิบัติกิจกรรมนะคะบรรณานุกรมที่ใช้ในการอ้างอิงแล้วก็การสัมภาษณ์นะคะผู้ให้ข้อมูลด้วยนั่นเองนะคะดังนั้นการรวบรวมเรียบเรียงนะคะ การศึกจากการศึกษานะคะของอาจารย์แล้วก็ร่วมกันกับนักศึกษาในพื้นที่เพื่อที่จะมีการจัดโฟกัสกรุ๊ปเพื่อที่จะมีการประชุมอะไรบางสิ่งบางอย่างนั้นนะคะก็จะถือว่าเป็น เป็นกระบวนการได้มาซึ่งการรวบรวมเรียบเรียงข้อมูลนะคะให้อยู่ใน ให้อยู่ในเกณฑ์ที่พอมีข้อมูล citation พอมีข้อมูลในการอ้างอิง แล้วก็มีการ ศึกษานะคะจากนักวิจัยจากนิสิตนักศึกษาหรือจากอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็จะผ่านในหนังสือเล่มนี้โดยตั้ง keyword ว่ามรดกภูมิปัญญาที่กำลังเลือนหายนะคะดังนั้นก็อาจารย์ก็จะมาเล่าสู่กันฟังว่าแต่ละเรื่องนั้นเป็นอย่างไรนะคะแต่ละเรื่องราวเป็นอย่างไร นะคะในพื้นที่ตรงนั้นทำอะไรบ้างนะคะปฏิบัติอย่างไรมีเกณฑ์ในการคัดเลือกพื้นที่อย่างไรและเรื่องนี้สามารถเอาไปต่อยอดเอาไปทำอะไรได้บ้างนะคะเผื่อท่านที่สนใจในพื้นที่ตรงนี้นะคะก็จะเข้ามาแล้วก็สามารถที่จะรับรู้เรื่องราวเดี๋ยวในคลิปต่อไปอาจารย์จะมาเล่าเป็นช็อตเลยนะคะว่า ในพื้นที่เนี่ยมีความเป็นไปเป็นมาอย่างไรแบบไหนยังไงยังไงก็จะเป็นการเล่าสู่กันฟังเพื่อที่จะให้ทุกท่านนะคะได้รับรู้ในการศึกษาแต่ละพื้นที่แต่ละปราสาทว่าผ่านการวิจัยผ่านการวิเคราะห์ผ่านการศึกษามาเนี่ยในพื้นที่ตรงนี้ มันสามารถที่จะพัฒนา มันมีแนวทาง มีกระบวนการที่จะพัฒนาต่อยอดนะคะ จนกลายเป็นองค์ความรู้ที่กลายเป็นนวัตกรรมที่สามารถตอบโจทย์ชุมชนสังคม และชุมชนสังคมนั่นเองก็ยังเป็นสถานที่ในการใช้ในการประกอบสัมมาชีพ ในการเลี้ยงดูตนเองในการค้าขายในการโน่นนี่นั่นร่วมกันได้ ทั้งนี้นะคะการศึกษาทุกอย่างนะคะ เพื่อเป็นการตอบโจทย์ให้ชุมชนสังคมนะเกิดรายได้นะคะ เกิดองค์ความรู้ให้ชุมชนรู้สึกหวงแหนอนุรักษ์ มรดกภูมิปัญญาของตนเอง แล้วก็โบราณสถานโบราณวัตถุนี้เอาไว้ให้อยู่ชั่วลูกชั่วหลานสืบต่อไปและตระหนักเห็นถึงความสำคัญ และก็พากันอนุรักษ์รักษาเอาไว้นะคะ ตราบจนชั่วลูกชั่วหลานนะคะ สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะในเรื่องปราสาทตะเปียงเตียก็นำเสนอไว้แต่เพียงคร่าวๆนะคะ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับ yasothara Siriphaprapagon ด้วยนะคะ กราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะ